มาคักแท้
ฮักกันมาแต่โดนแล้ว บ่มีแวว ได้ยินไหมครับ อ้าว เดี๋ยวก็เสียงเพลงดังขึ้นครับ อั่งเปาแสนล้าน ได้ยินเสียงเพลงครับ เต้นไปด้วย ส่ายไปด้วย ท่านผู้ชมครับ ปรบมือตามจังหวะเสียงเพลงครับ เรามาแบบครับผลงานเพลง เอวลั่นปัดลั่นปัดกันสักหน่อยจ้า เอาแสนล้านใส่แรงๆ หน่อย
ได้ยินเสียงดังตึมตึม แอวกะตึง อยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้ง เส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกัน จักว่าแอวข้อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นนำเส้นจำ ย้อนข้อยกำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 
อ้าว มารยาทที่ดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ สำหรับช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อยากจะถ่ายรูปคู่กับน้องช้างก็ลงมา ยาเราของเขาครับ เปเล่ของเมืองไทยครับ มีหลายลูกนะ แสนล้านนี่ ลูกเตะ ลูกปัด ลูกสกัด ลูกโหม่ง ลูกลักไก่ก็มีนะครับ วันนี้จะยิงแม่นขนาดไหนครับ เข้าประตูหรือไม่เข้า พร้อม ลูกแรก รอทำไมก็แสนล้าน เล็ง ขยับ สับ สับ ตุ้ม ไม่ตรงกรอบท่านผู้ชม ลูกแรกนะครับ สงสัยตาเหล่นะครับ มาดูลูกที่สองกันต่อ อ่ะ ไม่เข้ากด เข้าหรือเปล่าลูกแรก เล็ง ไม่เข้า นี่ไม่เหมือนลูกโป่งนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าว ลูกสองเข้าหรือไม่เข้า เล็ง นี่ 2 คะแนนครับ ถ้าลูกนี้เข้าให้ไปเลยครับ อ้าว ท่านผู้ชมว่าเข้าหรือไม่เข้า อั่งเปา เล็ง เพื่อความมั่นใจ เพื่อความชัวร์ โอ้ย นี่ครับ อยากไปรับรางวัลหลายเนาะ เนาะ ช่วงนี้ครับ ให้สองดาราน้องช้างของเราครับ รับรางวัลกับท่านผู้ชมครับ 2 นาทีนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปเรามาชมกันนะครับ ช้างเตะฟุตบอล ช่วงนี้ให้น้องช้างจับไม้จับมือกันซะก่อน ท่านผู้ชมครับ ลูกนี้ครับ อั่งเปา วันนี้จะแตกกี่ลูก เอามาดูลูกแรกกันซะก่อน เอาลูกแรกอังเปาขาเล็งดีๆป่าแม่นๆท่านผู้ชมว่าแตกหรือไม่แตก เล็ง one two เบิ้ลสอง ลูกแรกเบิ้ลสองครับ ลูกที่สองแตกหรือไม่แตก อังเปาขาแม่นๆนะครับเบิ้ลได้ค่ะ พร้อมเล็ง ป้า โอ้โหลูกสองบอแตก ลูกที่สามครับอังเปาลูกสุดท้ายเล็งดีๆครับป่าแม่นๆแตกบ่แตก แตก แตกบ่แตก อังเปาขา เขาว่าแตกค่ะอังเปาละคะป้า นี่สามลูกพอ
Kick.